คลิปน่ะผมดูในเฟซจริงดูคนนู้นดูคนนี้นะเขาปฏิหารย์กันมาเรื่อยๆผมคิดว่าจะจริงเรื่องคอนเทนต์มากกว่ามั้งเป็นได้ยังไง
ครับ เออ
จากที่มันไม่ได้มาเป็นเดือนๆเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วแล้วอยู่ดีๆอ่ะฝันหาน้องคืนเดียว
เออ
อยู่อีกสองวันเจ้านายโทรมาเอาตังค์มาให้
สุดยอด
ทั้งๆที่มันไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไงก็รอแล้วรอเราก็ไม่เคยให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพูดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พอฝันถึงน้องปั๊บได้ตังค์อ่ะผมก็บอกว่ามัน้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
โอ ครับ
ก็งงไงว่าไม่รู้จักไม่อะไรกันปาฏิหาริย์มันเกิดได้ยังไงอ่ะเราไม่
เออ
เอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคุณมักหมอลำสุขุสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรปานแป้งที่สำคัญกับบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาวิ่งทุกผู้ทุกคนทุกนามและทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เช้านี้วันที่สิบเอ็ดมีแต่เรื่องดีๆเช็คเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอยากให้เห็น อยากให้ได้ยินแต่สิ่งดีๆเรื่องไหนไม่ดีเราจะไม่นำมาพูดมากล่าวเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับเอามาเข้าเรื่องเขาเล่าเขาประเด็นของเฮาแล้วกันนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งได้ไปเยือนถิ่นสุพรรณบุรีนะครับพี่น้องครับคนหลายแห้งเมื่อคืนนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เมืองลิเกเมืองสุพรรณบุรีแต่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรปานแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเต็มหน้าเวทีอาญะพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งนะพี่น้องลานหน้าวัดหน้าเวทีแทบจะเต็มนะครับเมื่อคืนนี้ ผมได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วครับพี่น้องขนลุกนะครับแต่ขนลุกไปยิ่งกว่านั้นอีกพี่น้องครับก่อนทำการแสดง พ่อพ่อแม่แม่ทางสุพรรณบุรีเนาะเพิ่นบอกเพิ่นเป็นคนดอนเจดีย์นะครับที่มาทำการแสดงที่สิงห์บุรีเพิ่นก็ได้มาเบิ่งเพิ่นว่าคุณพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นติดตามอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับ อืม เพิ่นเบิ่งคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดนะครับแต่เหตุการณ์นี้นะครับพี่น้องครับ เกิดขึ้นกับแฟนของเพิ่นซึ่งไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งบ่ได้ติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง มันเป็นไปได้จังไดครับ คนไม่รู้จักกันแต่ฝันถึง อีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ และปาฏิหาริย์ได้บังเกิดขึ้นกับเพิ่นคลิปต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องนะอืมเพราะนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ปาฏิหาริย์มันบังเกิดขึ้นจากไหนนั่นเนี่ยหรือเกิดเหตุการณ์เอียงขึ้นไปฟังจากปากเพิ่นน้ำกันอีกจักรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ
ขนลุก
อืม
จริงๆนะคือเรื่องเรื่องเรื่องอ่ะคือผมเจ้านายอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ให้ตังค์ผมมาเป็นเดือนไง
อืม
แต่ในความฝันนะน้องเขาไม่รู้ผมไม่รู้จักหรอกน้องไปเข้าฝันทางนี้
ครับ
อยู่ดีๆอ่ะไปเข้าฝันแล้วไม่รู้จักกันใช่ไหมเข้าฝันแล้วบอกว่าทางนี้เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ตังค์น้องเอาจริงๆเลยว่าความฝันนะว่าเดี๋ยวให้ตังค์น้องถ้าได้ตังค์มาตังค์ไม่ได้เยอะหรอก
อา ครับ อืม
ได้ตังค์ห้าร้อย
ครับ
ก็จะเอามาให้น้องห้าร้อย
ครับ
ก็ใช่ไหมว่าสองวัน
สองวัน
สองวันจากที่ที่คิดคิดพูดไปในความฝันนะสองวันเจ้านายเขาไม่เคยพูดเรื่องตังค์ให้เราเลย
ครับ อา ๆ ครับ
โอนตังมาให้เฉยๆเลยอะ
เจ้านายเจ้านายเก่า
ใช่ ที่ทำงานผมอะ
ครับผม
เอามาให้ก็งงเลยว่าไม่รู้จักไว้อะไรกันปาฏิหาริย์เกิดได้ยังไงเราไม่เราไม่คิดน่ะผมดูในเฟซจริงดูคนนู้นดูคนนี้นะเขาปาฏิหาริย์กันมาเรื่อยๆผมคิดว่าจะจริงเรื่องคอนเทนต์มากกว่ามั้งคิดกันอย่างนี้ไง
เออ ครับ อา ๆ ครับผม
แต่บังเอิญเกิดตัวเองจริงๆเรื่องจริงเลยอ่ะผมยังไม่คิดว่าน่าไม่น่าเชื่อว่าน้องอ่ะใครไม่เชื่อไม่รู้นะแต่ผมเชื่อแล้วอ่ะเชื่อจริงๆแล้วนะจากที่ไม่เคยไปอะไรไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับๆๆมี หลายคนแล้ว
โอ้โหเจอจริงๆเจอน้องเรื่องน้องเหตุการณ์กับแฟนจริงๆ
โอ้สุดยอดเลย
จริงๆแฟนไม่ค่อยได้ไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่ผมอ่ะเป็นคนติดตาม
อา
สาวน้อยเลยมาโอ้โหขนลุกเลย
พูดแล้วขนลุกเนาะ
ขนลุกเลยขนลุกจริง
มัน เหมือนมันเป็นปาฏิหาริย์เนาะ
ๆใช่มันมันไม่คือเราไม่เคยคิดเชื่อไง
ครับผม
คือไม่ได้เชื่อว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่คุยกันทุกวันเลยนะบอกว่า
อืม
มันเป็นได้ยังไงจากที่มันไม่ได้มาเป็นเดือนๆ
ครับ
อ่าแล้วแล้วอยู่ดีๆอ่ะฝันหาน้องคืนเดียว
เออ
อยู่อีกสองวันเจ้านายโทรมาเอาตังค์ให้อ่ะ
สุดยอด
ทั้งทั้งที่มันไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไงก็รอแล้วรอแล้วก็ไม่เคยให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพูดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พอฝันถึงน้องปั๊บได้ตังค์อ่ะผมก็บอกว่ามัน้เกิดเหตุการณ์นี้ได้ไงอ่ะ
โอ ครับ
เป็นจังใดนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังจากปากของเพิ่นแล้วผู้ที่ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับพี่น้องครับปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นจริงจากการฝันเห็นฝันถึงแค่สองวันเท่านั้นอยู่ๆเฒ่าแก่ก็ได้โอนเงินค่าแรงมาให้พี่น้องจากที่นะครับตามอยู่ตลอดบ่ได้นะครับนี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับพี่น้องครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราได้ยินได้ฟังมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับหลายผู้หลายคนผมเชื่อนะครับว่าบ่เชื่อดอกเรื่องนี้นะครับอืมแต่สำหรับคนที่เขารักและศรัทธาอีหลีนะครับเชื่อสุดใจถ้าบ่เจอกับตัวเจ้าบ่รู้บ่เห็นแล้วครับพอเพิ่นก็บ่ได้เชื่อมาแต่แรกนะครับแค่นะครับเห็นเขาได้เห็นเขาทำแล้วประสบผลสำเร็จเพิ่นก็เลยได้มาเฮ็ดมาทำลองเบิ่งลองดูนะครับอืมเพิ่นก็ได้บอกอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับแต่ที่งงไปกว่านั้นนะครับทำไมถึงไปเข้าฝันแฟนเขาซึ่งบ่รู้จักอีหยังกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเออแล้วไปคุยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งบอกว่าจะเอาเงินนะครับที่ได้มาจะมาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งห้าร้อยและมื้อนี้ก็ได้เห็นตามที่เพิ่นได้พูดในคลิปแล้วครับว่าเอาเงินมาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเหตุการณ์แบบนี้เราเห็นมาหลายเคสต่อหลายเคสแล้วพี่น้องพอกานต์ชัยก็พูดไว้ชัดเจนเด็กคนนี้มีของนะครับพี่น้องครับโดยส่วนมากนะที่ที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับคนที่ประสบผลสำเร็จโดยส่วนมากจะเป็นเรื่องเงินเรื่องขายที่เรื่องคนเป็นหนี้เรื่องอย่างพวกเนี้ยนะครับเห็นหลายต่อหลายเคสแล้วหลายคนแล้วนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับท่องคาถาอุ๋งอิ๋งหรืออีหยังพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออส่วนเรื่องเลขเรื่องเบอร์เรื่องอย่างนั้นหน่อยครับ ถามว่ามีไหมมีนะครับแต่หน่อยครับเรื่องโชคลาภพวกนั้นแต่นะครับที่มากที่สุดเลยนะครับตามที่ผมติดตามเบิ่งทุกๆช่องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสีเรื่องขายที่ดิน นะครับขายบ้านขายที่ดิน เรื่องเป็นหนี้เป็นสินอหย่างเงี้ยนะครับ มีคนติดหนี้ติดสิน บ่ได้คืนอยู่ๆก็ได้คืนอย่างเป็นประมาณเนี่ยแบบนี้จะเยอะมากๆนะครับพี่น้องครับอ้าวคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายนะครับพี่น้องครับเว้ามากกับขนลุก ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆมันสิตามมาครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ถ้าเกิดผมกล่าวผิดพลาดประการใดวาจาไหนไม่ถูกใจ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับผมบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับอยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆครับ